สวัสดีครับ ครับวันนี้ ก็เป็นรอบที่สองแล้วครับผมที่ เอฟ ซี ส่ง มันแก้วครับ กับ สับปะรดมาให้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม
หนีหนีหนี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทางกทมนะครับที่ส่ง มันแก้วและ ลูกพลับมาให้นะครับสับปะรดด้วยนะครับผม โอ้สับปะรดลูกใหญ่มากเลยครับ จะเอาไปให้น้องสมโชคนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้ก็ เป็นหลังบ้านนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่เยอะครับ สับปะรดมาให้น้องสมโชคนะครับโอ้โหเล่นเละเลยครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนหลักนะครับสมโชค โชคมามา มาเร็วมา มา สมโชคของเรานะครับ มาเร็วมา มา มา ผมครับเร็วครับ ครับเร็วครับ ครับ ครับ นะครับ นานๆได้กินทีครับผม ดึงกอไผ่ ดึงกอไผ่ลงมานะครับ เดี๋ยวควานว่าจะเปลี่ยนหลักอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ส่งผลไม้มาให้น้องสมโชคครับผมเป็นรอบที่สองแล้ว ขอบคุณมากๆครับผม ลมแรงมากครับที่บ้านเราครับผม บรรยากาศตามบ้านบ้านนะครับ สมโชคสวัสดีครับเร็ว ครับ สมโชค สวัสดีครับเร็วครับ ครับ ครับเร็ว สมโชค ครับ กินนะครับลมหนาว สมโชคครับดึงกอไผ่ลงมานะครับผมแรกๆก็เป็นร่มดีนะครับแต่ตอนนี้ ลงนะครับ ลมแรงครับผมที่บ้าน เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนหลักใหม่นะครับ เปลี่ยนหลักน้องสมโชคใหม่ครับ มาอยู่ที่บ้านเราก็ยังปรับตัวนะครับ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่บ้านนะครับเบน เบนไป เบน เบนไป ครับ ดึงกอไผ่ลงมานะครับ มาเล่นมากินใบนะครับ สมโชคของเราครับ ว่าจะเปลี่ยนหลักไหมเบนไป เบนไปเฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย ไปดู น้องวันดีครับผม ที่รอวันดี นี่นะครับ ควานก็มาขุดหลัก เพื่อเตรียมย้าย ซีโดวันดีมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตอหม้อครับ แต่วันนี้จะ น้องสมโชคผูกไว้ที่นี่กันครับผม ซีโดวันดีก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ที่เราแห้งแล้งครับผม แห้งแล้งมาก ตอนนี้ครับ นี่ครับ พื้นที่แห้งแล้งครับ มาฝน อาจจะถอนมันอยู่นะครับ <coughs> นี่นะครับซีดอวันดี นี่ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนหลักนะครับ ต้องขุดหลักอีกหลักหนึ่งนะครับ ตัวหม้ออีก ต่อต่อหม้อหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องหาหลักดีๆครับให้ น้องทั้งสองเชือกเขาอยู่นะครับผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ส่งคะแนนแล้วก็ให้กำลังใจ พวกเราครับผม ผมและครอบครัวและน้องสมโชคครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำๆรวยๆ ก็ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยน หลักให้ น้องสมโชคครับ มาย้ายมาปลูกตรงนี้ครับ แทน น้องวันดีก่อนครับ ย้ายปลูกตรงนี้เพราะว่าข้างๆเขาปลูกหญ้าหมดแล้วครับ เป็นพื้นที่ของเขานะครับผม ของเราก็ประมาณนี้ครับต้นไม้ใหญ่จะเยอะหน่อย ครับ สีมาจากกทมนะครับผมส่งผลไม้มาให้น้องสมโชคครับและน้องวันดีนะครับผม ขอบคุณมากๆเออ สมโชคดึงกอไผ่ลงมาเล่นนะครับ มากินนะครับกินไป มันก็ต้องตัดต้นทิ้งครับ ต้นทิ้งครับ วันเดียวครับละเอียด อ่านก็ไม่มีอะไรมากครับผม ได้เพียงกล่าวคำว่าขอบคุณครับผมขอบคุณ เอฟ ซี จากกรุงเทพครับ สมพิษนะครับผม สมโชคขอบคุณครับเร็วครับเร็ว สมโชคขอบคุณครับ ครับ ครับเร็ว ขอบคุณครับเร็ว สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม สวัสดีครับ